บันทึกไทเดฟหน้านี้โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินอยากจะช่วยผู้ป่วยโรคไตอยากจะช่วยประชากรไทยให้รู้จักรักษาตัวเองสามารถจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะการลดภาวะความเครียดจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคถ้าเราไม่เครียด เราคงไม่ป่วยความเครียดนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดสถานที่เวลาอันนี้ก็จะทำให้ความเครียดเ,เป็นอันตรายต่อไตาการยิ้มทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าได้ขยับส่งผลให้ต่อมฮอร์โมอนในสมองถูกกระตุน้นและหลั่งสารเอนโดฟินออกมาการหัวเราะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของร่างกายส่งผลให้ปอดได้รับออกซิเจนเต็มที่ทำให้เลือดบุนเวียนได้ดียิ่งขึ้น จึงช่วยทําให้ความเครียดลดลงได้การลดความเครียดด้วยตนเองก็มีวิธีง่ายๆเช่นออกกํกาล,ออกกลังกายเลาออกกาลังกาเนี่ก็จะทําให้มีสารฮอร์โมนที่ดีหลั่งออกมาก็จะสู้กันก็จะทําให้ลดความเครียดได้นะคะแต่ถ้าทําแล้วยังไม่เกิดผลหรือว่ายังมีความเครียดสูงอยู่ก็จะต้องความพยายามดูว่าสาเหตุที่เกิดความเครียดนั้นเนี่ยมาจากอะไรสามารถจะแก้ไขได้ไหมรักษาได้ไหมหรือลด สาเหตุรงนั้นลงได้หรือเปล่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะจะส่งผลดีต่อจิตใจการฝึกฝนด้านจิตใจให้เป็นคนที่มีอารมณ์ขันสามารถก้าวผ่านสภาวะความเครียดได้ทุกสถานการณ์บริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชนโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนคริน เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย